สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ในคลิปนี้นะเราก็มากับ 10 Main DPS ที่โกงตั้งแต่ C0 นะครับซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าในคลิปนี้เนี่ยมันไม่เชิงการจัดอันดับเว้ยเพราะว่าผมไม่ได้เรียงความเก่งในคลิปนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าใน 10 ตัวละครนี้เนี่ยมันคือตัวละครที่ผมมองว่ามันโกงตั้งแต่ C0 แต่ไม่ได้บอกว่าตัวไหนโกงกว่าตัวไหนนะครับเอาเป็นว่าทั้ง 10 ตัวนี้มันโกงตั้งแต่ C0 ก็แล้วกันนะครับซึ่งจะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง 10 เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วยโนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 เรามาเริ่มกันจากในส่วนของตัวละครที่ 1 กันก่อนเลยละกันนะครับ นั่นคือในส่วนของ Itto นั่นเอง Itto เนี่ยถามว่าทำไมถึงมาติดในอันดับใช่ไหมตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าจะให้ Itto มาติดอันดับหรอก แต่ว่าพอผมมานั่งดู Main DPS 5 ดาวในเกมนี้ดีๆเนี่ยครับปรากฏว่าเกมนี้ไม่ได้มี Main DPS เยอะขนาดนั้นเว้ยมันก็เลยทำให้ Itto เนี่ยมาติดอยู่ในคลิปนี้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่ง Itto เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่ามันอยู่ในตัวละครที่โกงใน C0 ใช่ไหมเพราะว่า Itto เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีกลุ่มดาวมันก็สามารถจบ Abyss ได้ง่ายๆนะครับคืออาจจะไม่ได้ง่ายมากก็ได้นะครับแต่ว่าแค่คุณต้องมีอาวุธประจำตัวขอแค่ Itto คุณมีอาวุธประจำตัวไว้ Itto คุณจะแรงมากๆนะครับอย่างนั้นก็แรงที่สุดในธาตุหินละกันอ่ะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวละครต่อมาครับผมนั่นคือในส่วนของ Xiao ฮะ Xiao เนี่ยก็เป็นตัวละคร main DPS ธาตุลมที่แรงมากๆตัวหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าอาจจะแรงที่สุดในเกมแล้วณ C0 ในกรณีของธาตุลมอย่างเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น C6 เทียบกันเนี่ย Wanderer อาจจะแรงกว่านะซึ่งแน่นอนครับผมว่าในกรณี C0 เนี่ยผมก็ต้องยกให้ Xiao อยู่แล้วนะครับเพราะตัวละครตัวนี้ต่อให้ไม่มีอาวุธประจำตัวก็ยังมีอาวุธอีกเยอะนะครับที่ตัวละครนี้สามารถใส่ได้และมันก็ยังแรงด้วยต่อให้คุณจะใส่แค่ Black Cliff ที่แลกมาจากร้านค้ามันก็ยังแรงนะครับคือเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเหมาะกับคนที่ ไม่เมาอ่ะมันเป็นตัวละครที่ไม่ดีต่อคนเป็น motion sickness เว้ยแต่ว่าคนที่ไม่เป็น motion sickness เนี่ยผมคิดว่าตัวละครตัวนี้เล่นง่ายพอสมควรนะครับเพราะงั้นตัวละครนี้ก็ถือว่าน่าเปิดอะไรประมาณนั้นใครสนใจอยากจะเปิดก็ตามสบายนะครับเอาเป็นว่า Xiao ในปัจจุบันณ C0 คือตัวละคร main DPS ธาตุลมที่แรงที่สุดครับ
The price I pay for eons of slaughter, ephemeral circumstance, perpetual agony. This is nothing new to me. Be severed karmic binds!
Disperse!
ตัวละครต่อมาครับผมตัวละครในยุคเดียวกันกับ Xiao ครับนั่นคือในส่วนของ HuTao ครับ HuTao หรือว่าหัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่ของเราคนนี้เนี่ยแน่นอนครับผมเป็นตัวละครที่เมื่อก่อนเนี่ยเคยโดนผู้คนชมมากมายว่านี่คือตัวละครที่เก่งที่สุดในเกมหรือเปล่านะครับเนื่องจาก damage ที่ทำออกมาได้ขี้โกงมากๆนะครับขอแค่คุณมีโฮมะหรือดราก้อนเบนขัด 5 คุณก็แทบจะชาร์จตีระเหยเป็นแสนแล้วนะครับซึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวละครอย่าง HuTao ก็ยังติดอยู่ใน meta อยู่นะครับก็คือเป็นตัวละครที่ไร้ที่ติจริงๆ ต่อให้ C0 ก็ยังเก่งนะครับ แต่ว่าถ้าจะเก่งกว่านั้นเนี่ยก็คือเปิด C1 เถอะครับสำหรับคนที่มี HuTao ผมแนะนำว่าเปิด C1 เถอะ ถึงแม้ C0 มันจะเก่งอยู่แล้ว แต่ C1 จะทำให้คุณเล่น HuTao ได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ
Order of duality, impermanence of fate. I raise this butterfly to guide thee. Ah, yeah, so many droll people. Fatui, not even worth the tease. Guess I'll need to send you off myself.
หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ID reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Arcade ครับ เขาเป็นร้านขาย ID reroll และ ID เริ่มต้น 5 ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคา และมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ ตัวละครที่ 4 ครับผมมี HuTao ก็มี Ganyu ครับ ตัวละครในยุคเดียวกันกับพวก Xiao อีกแล้วฮะโดย Ganyu เนี่ยเป็นตัวละคร main DPS ธาตุน้ำแข็งที่ถือธนู ซึ่งเมื่อก่อนก็เป็นอีกหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับกับ HuTao เลยเป็นเหมือนแบบหยินหยางอะ HuTao เป็น main DPS ธาตุไฟที่ดีที่สุด Ganyu เป็น DPS น้ำแข็งที่ดีที่สุดในยุคนั้นนะครับซึ่งจนถึงปัจจุบันเนี่ยตัวของ Ganyu ก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ยิงแรงมากๆนะครับแต่ว่าอาจจะจบ Abyss ช้ากว่าในสมัยก่อนเนื่องจาก Abyss เนี่ยมันเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่ Ganyu มันเก่งเท่าเดิมนะครับแต่เป็นว่า Ganyu เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะถูกใจสายฟรีหลายๆคนมากนะครับเพราะว่าแค่ใช้อาวุธ craft เนี่ยก็แรงมากแล้วนะครับและยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเปิดตู้อาวุธหรือเปิดตู้ถาวรแล้วมันเดินหลุดได้เอมอสมาเนี่ยบอกได้เลยว่า Ganyu จะกลายเป็นแพะถือ RPG เลยครับ ตัวละครที่ 5 ครับผมมากับ Childe ครับ Childe เนี่ยถือเป็นตัวละคร main DPS ธาตุน้ำที่ผมมองว่าอาจจะไม่ได้เก่งที่สุดในธาตุน้ำเว้ยเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเอาเรื่อง damage เนี่ยเย่หลานมันสูงกว่านะแต่ว่าเย่หลานไม่ใช่ main DPS ไงถ้าเทียบในบรรดา main DPS ด้วยกันเนี่ยมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับก็จะมีแบบอายาโตะกับ Childe ใช่ไหมส่วนตัวผมมองว่า Childe ภาษีดีกว่าเนื่องจากว่ามันเก่งกับมอนหมู่ มากๆ แต่ในมอนเดี่ยวก็เล่นได้เหมือนกันนะครับไม่แพ้ตัวของอายาโตะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ Childe เลยภาษีดูดีกว่า แถม Childe มีในส่วนของ skill nuke ที่มาจาก ulti ด้วยนะครับหรือว่าเป็น skill burst ที่แรงมากๆ จะใช้ฆ่าบอสหรือว่าจะใช้ฆ่ามอนที่มันถึกเป็นพิเศษเนี่ยก็ค่อนข้างจะสบายนะครับคือ Childe เป็นตัวละครที่ไปได้หลายสถานการณ์พอสมควร ยกเว้นสถานการณ์ที่เจอมอนที่
Not much of an adversary,
แบบว่าเพิ่ม cooldown คุณนะ
but enough for a sideshow, I guess. Time to end this! Now's our chance! That's so? If you were smart, you wouldn't charge into unknown danger. It'll be an easy victory, but I still won't hold back. Your
ตัวที่ 6 ครับผมนั่นคือในส่วนของ Yoimiya ครับ Yoimiya เนี่ยเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าสมัยเข้ามาใหม่ๆเนี่ยโดนด่ายับนะครับว่าตัวอะไรว่าเอมเบอร์ที่ตีปกติเป็นไฟเหรอคือมันเป็นตัวละครที่คนในสมัยนั้นเนี่ยมองว่ามันไม่ได้เก่งเลยเว้ยแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยครับบอกได้เลยว่า Yoimiya อยู่ใน tier ประมาณช่วงแถวๆ S เลยก็ว่าได้ เนื่องจากตัวละครอย่าง Yoimiya ถึงแม้ว่าเขาจะเก่งแค่กับมอนเดี่ยวคือมอนหมู่เนี่ยกากมากเลยครับแต่ว่าถึงจะเก่งกับแค่มอนเดี่ยวแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ย Abyss มักจะเอาบอสลงมาใน Abyss เนาะเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะมีมอนเดี่ยวซะส่วนใหญ่ทำให้ตัวของ Yoimiya ได้ใช้ประโยชน์อยู่บ่อยครั้งรวมถึง damage ที่รีดออกมาจาก Yoimiya เนี่ยครับขอแค่มีทีมดีๆแล้วก็มีอาวุธดีๆ อัพไว้เต็มๆเนี่ยตัวของ Yoimiya ก็คือแรงมากๆแล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ damage ไม่ได้ต่างอะไรจาก HuTao เลยแค่ว่าความ AOE อาจจะน้อยกว่า HuTao นิดนึงเท่านั้นเองมีธนูธาตุไฟอย่าง Yoimiya แล้วก็ต้องมีตัวของ Lyney ด้วยครับหนึ่งในตัวละคร main DPS ธาตุไฟที่ถือธนูเหมือนกันครับตัวของ Lyney เนี่ยจะเป็นเหมือนเอมเบอร์ร่างอัปเกรดเนาะก็คือตัวของ skill ธาตุเขาจะเป็นการปล่อยตัวของหมวกนักมายากลออกมาใช่ไหมก็คล้ายๆกับเอมเบอร์ที่ปล่อยตุ๊กตาออกมาแหละแต่เป็นว่า Lyney เนี่ยมันดีกว่าเอมเบอร์เยอะครับนอกจากจะชาร์จยิงแรงพอๆกับ Ganyu แล้วเนี่ยตัวของเขายังแทบไม่จำเป็นที่จะต้องทำปฏิกิริยาธาตุด้วยซ้ำเพราะงั้นเนี่ยมันเลยดีกับคนที่มีตัวละครน้อยแต่ว่ามีตัวละครธาตุไฟเยอะนะเพราะว่าตัวของ Lyney เนี่ยมันเป็นตัวละคร mono pyro ที่แรงมากๆนะครับผมเลยให้มันมาติดอยู่ในอันดับนี้แล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถใช้อาวุธ4ดาว craft ได้ด้วยนะครับแล้วก็ C0 ก็เก่งแล้วประมาณนั้น
Which is real and which is an illusion? Huh. Take a guess. Because our next trick is about to begin.
ตัวถัดมาครับผมตัวละครที่ 7ป่ะวะไม่ตัวละครที่ 8 นะครับนั่นคือในส่วนของ Raiden Shogun ครับ Raiden Shogun ณ C0 เนี่ยจริงๆแล้วมี 2 ตำแหน่งนะครับนั่นคือทั้ง Sub DPS และ Main DPS ในตัวละครเดียวกันแต่แน่นอนด้วยความที่มันติดคำว่า Main DPS มาด้วยผมก็เลยเอามาใส่ในคลิปนะครับ Raiden C0 อาจจะไม่ได้ damage แรงอะไรมากอาจจะแรงไม่เท่าตัวละครที่ผมพูดผ่านๆมาหลายๆตัวแต่ว่าไรเดนณ C0 เนี่ยก็มีประโยชน์ มากๆนะครับ ก็คือโกงนะ C0 ผมไม่ได้หมายความว่ามันแรง แต่มันโกงความสามารถของไรเดนนั่นคือเป็นในเรื่องของการที่เป็นแบตเตอรี่ให้กับทุกตัวละครในเกมนี้ได้ครับ นั่นแหละคือความโกงเว้ยถึงแม้ damage ตัวเองจะไม่ได้แรงมาก แต่มันทำให้คนอื่นฟื้น ulti ง่าย ซึ่งก็จะทำให้ rotation มันเป๊ะมากนะครับ แล้วก็แน่นอนพอ rotation เป๊ะ damage ก็จะค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีกว่า rotation ที่มันไม่เป๊ะอยู่แล้วนะครับ และเป็นเหตุผลที่ว่าไรเดนมาติดอยู่ในอันดับได้ยังไง
Only through eternity are you closest to the heavenly principles. Lightning is eternal. The world is but shadow.
และตัวละครที่ 9 ครับผมขอยกให้กับ Ayaka ครับ Ayaka เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละคร main DPS ธาตุน้ำแข็งของเกมนี้เนาะซึ่งอาจจะเล็ง ulti ยากนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่น เพราะว่าต้องอาศัยความชำนาญในการแพ็กมอนพอสมควรนะครับสำหรับ Ayaka เนี่ยแต่คนที่แพ็กมอนเป็นแล้วผมบอกได้เลยว่า Ayaka เป็นตัวละครที่แรงระดับ top ของเกมเรียกได้ว่า ulti เนี่ยอาจจะแรงที่สุดในเกมแล้วก็ได้นะครับถ้าเกิดเราไม่นับในส่วนของยูล่านะคือยูล่าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ damage ulti ที่สูงกว่าเว้ยแต่ว่าแน่นอนครับผมว่าตัวของยูล่ามันเก่งจากกลุ่มดาวนะ แต่ในส่วนของ Ayaka เนี่ยต่อให้เป็นแค่ C0 ตัวนี้ก็เก่งพอที่จะจบ Abyss ได้อย่างสบายๆเลยครับ
Take flight!
และมาถึงตัวละครสุดท้ายในคลิปนี้กันครับ นั่นคือในส่วนของ Alhaitham Alhaitham หรือว่าพี่แต้มที่หลายๆคนเรียกนะครับ เป็นตัวละคร main DPS ธาตุไม้หรือธาตุพืช ที่เรียกได้ว่าทำ DPS ออกมาได้ดีระดับ top ของเกมอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือถ้าเอาจริงๆท่านนับเป็นณ C0 เนี่ย C0 เทียบกับ C0 ทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่า Alhaitham อาจจะเป็นตัวละครที่แรงที่สุดในเกมเลยก็ได้นะ ในเรื่องของ damage ต่อวินาทีนะครับ เพราะเอาแค่ฝนตกไอ้ดาบฝนอะ C0 อะดาบฝนเป็นแสนนะครับสำหรับคนที่ปั้นสุดๆ คือแรงมากนะครับ เป็นตัวละครที่แรงจริงๆ ตัวละครนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดเยอะว่ะ เอาเป็นว่ามันโกงมากๆแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสออกมาให้คุณเปิด จะลองเปิดก็ได้ แต่เตือนไว้ก่อนว่า Alhaitham เล่นยากพอสมควรนะครับ อาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่หรือคนที่แบบไม่อยากจะฝึกเท่าไหร่นะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ 10 Main DPS ในคลิปนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัว และแน่นอนผมไม่ได้จัดอันดับความเก่งของมันในทั้ง 10 ตัว แค่มองว่าทั้ง 10 ตัวตรงเนี้ยมันเก่งตั้งแต่ C0 แล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณอยากจะลองจัดอันดับกันเองเนี่ยลองจัดอันดับกันในคอมเมนต์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีการแบบทะเลาะกันในคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตลบคอมเมนต์นั้นไปละกันนะครับ เพื่อให้มันไม่ toxic นะเอาเป็นว่าพื้นที่คอมเมนต์ผมให้เป็นพื้นที่ ความคิดเห็นส่วนตัวของทุกคนเลย อะไรประมาณนั้น ว่าเออคิดเห็นยังไงกับทั้ง 10 ตัวนี้ หรือว่ามีตัวไหนที่ไม่สมควรจะมาติดอยู่ในอันดับก็สามารถลงไปคอมเมนต์ได้นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบหรือเปล่า ถ้าหากชอบด้วยก็อย่าลืมที่กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปกด sub ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ใน 10 roll
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of luck. Joe, baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.